สวัสดีครับเกษตรมีดีเกษตรทฤษฎีใหม่วันนี้จะไปที่จังหวัดยะลาครับ เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่กับเกษตรกรในพื้นที่ที่นำความรู้ ไปจัดการพื้นที่จนเกิดประสิทธิภาพ และที่สำคัญที่สุดครับเขาปลูกพืชเกิดผลผลิตต่างๆได้หลากหลายสามารถลดค่าใช้จ่ายสร้างรายได้พึ่งพาตนเองได้ครับ เป็นอย่างไรนั้น ติดตามชมได้เลยครับ
เดิมนะครับพื้นที่ของผมก็ เคยทำ เกษตรเกษตรมาแล้วคือปลูกทุเรียนหน้าแล้งปีที่แล้วคือต้นทุเรียนตายประมาณห้าสิบต้นอยู่นะครับซึ่งสาเหตุเกิดมาจากว่าภาวะขาดน้ำนะครับโครงการนี้เข้ามาผมก็ดีใจนะครับเพราะว่าจะมีปัจจัยที่มาสนับสนุนก็คือมาปรับพื้นที่แล้วก็มาขุดสระให้นะครับ ซึ่ง เป็นที่ต้องการของผมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมคาดหวังก็คืออยากได้ปัจจัยหลายๆอย่างที่เขาจะสนับสนุนก็คือไม่ว่าจะเป็นด้านประมงด้านปศุสัตว์แล้วก็พืชสวนนะครับอันนี้คือความคาดหวังของผม
ในการดำเนินการขุดสระน้ำให้กับเกษตรกรนะครับ ซึ่งเรื่องสระน้ำนี่ก็เป็นสิ่งสำคัญในการทำเกษตรนะครับ ในโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่นั้นท่านทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วว่า จะมีแหล่งน้ำประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งในการลงมาดำเนินการในครั้งนี้นะครับ เราก็ได้ร่วมสำรวจกับ สำรวจพื้นที่ร่วมกับเกษตรกรเจ้าของแปลงนะครับซึ่งเป็นของนายอับดุลเลาะห์ ปาแนเจกะนะครับหมู่ที่ ห้าตำบลบางโกชินในอำเภอยะหาจังหวัดยะลาครับ ซึ่งในการ กำหนดขนาดนั้นนะครับก็เป็นไปตามหลักเกณฑ์ของกระทรวงที่กำหนดมาว่าเข้าร่วมโครงการสามไร่ก็จะต้อง ขุดสระขนาด สองพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรครับ ซึ่งเราก็ได้ สำรวจพื้นที่และ กำหนดขนาด ความกว้าง สามสิบเอ็ดคูณสามสิบเอ็ด ลึก สาม เมตรนะครับซึ่งจะได้ปริมาณน้ำนะครับ ก็ประมาณ สองพันหนึ่งร้อย คิวโดยประมาณนะครับ ซึ่งคิดว่าเพียงพอนะครับสำหรับการใช้ในการทำเกษตรในพื้นที่แปลงนี้ครับผม
โครงการนี้นะครับส่งผลดีให้กับพี่น้องเกษตรกรในชุมชน เนื่องจากว่าจะได้เป็นแปลงเรียนรู้ต้นแบบในอนาคต นะครับเมื่อเกษตรกรรายอื่น เห็นตัวอย่างของแปลงนี้ดำเนินการไปแล้ว นะครับในฐานะเกษตรอำเภอผู้รับผิดชอบงานส่งเสริมการเกษตรในพื้นที่เนี่ยคิดว่า เป็นประโยชน์แก่พี่น้องเกษตรกรมาก อีกประเด็นหนึ่งนะครับในโครงการนี้ก็ในเรื่องของ การจ้างแรงงานในชุมชนนะครับก็ตาม หลักเกณฑ์ของโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มทฤษฎีใหม่นะครับก็ให้มีการจ้างงานแรงงานในชุมชนนะครับก็เป็นลูกหลานของพี่น้องเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนะครับก็มีโอกาสได้ได้มาทำงานอย่างบ้านตัวเองนะครับ เรียนจบไปแล้วก็กลับมาพัฒนาบ้านตัวเองนะครับก็ก็เป็นเป็นผลดีกับ เยาวชนคนที่เรียนมาแล้วที่ยังไม่มีงานทำนะครับในเริ่มต้นในเบื้องต้นถือว่าเป็นการฝึกงานด้านการเกษตรไปในตัวนะครับก็เป็นโครงการที่ดีมาก
ผมคิดว่าในอนาคต แปลง นี้พื้นที่นี้จะเป็นศูนย์เรียนรู้ให้กับชุมชนในหมู่บ้าน ใกล้เคียงนะครับ ซึ่งผมในฐานะเกษตรกรแล้วก็ บุคลากรจ้างงานจะเป็นพี่เลี้ยงคอยให้ที่ปรึกษากับชาวบ้าน หรือสถานศึกษาที่จะมาศึกษาเรียนรู้ ในแปลงแห่งนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายผมก็ขอขอบคุณกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่มีนโยบายมีโครงการนี้ ซึ่งเป็นโครงการที่ผมรอมานานแล้ว ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับผม
เรียกได้ว่าลงมือทำคือคำตอบครับ ลงมือทำจนเกิดความสำเร็จ จนเกิดความคุ้นเคยสร้างประสิทธิภาพ เกิดการสร้างรายได้ที่ยั่งยืน และที่สำคัญที่สุดครับ พึ่งพาตัวเองได้ด้วย นี่แหละครับคือเรื่องราวดีๆของเกษตรมีดี เกษตรทฤษฎีใหม่ เราจะนำเรื่องราวแบบนี้มาให้คุณผู้ชมได้ชมเรื่อยๆนะครับ จะเป็นที่ไหนนั้นอย่าลืมติดตามชม วันนี้สวัสดีครับ